สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ วันนี้ผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับ ว่าวันนี้เป็นวันที่ผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ทาง Google นะครับได้พัฒนา เอ ไอ ให้เราใช้งานได้ฟรีนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมาสอนสร้างวิดีโอด้วย Google AI Studio นะครับใช้งานได้ฟรีแล้วก็ไม่มีลายน้ำเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไปดูวิธีการกันเลย คุณพิมพ์คำว่า Google AI Studio แบบนี้ครับ แล้วก็เอาไปวางในช่องค้นหาของ Google นะครับ จากนั้นคุณก็เข้าไปที่ Google AI Studio แบบนี้ได้เลยครับ หลังจากเข้าไปแล้วเนี่ย ยังไงยังไงคุณก็จำเป็นต้องเข้าสู่ระบบด้วย username แล้วก็ password ของ Gmail ของคุณ แต่ของผมเนี่ยเข้าไว้โดยตลอดอยู่แล้ว ผมเข้า Gmail ค้างเอาไว้ จึงเข้ามาที่หน้าจอนี้เลยครับ เราก็คลิกเมาส์นะครับที่ try Gemini ได้เลยครับ เมื่อคลิกเมาส์ไปแล้วนะครับ เราก็ติ๊ก สอง ช่องนี้นะครับ เพื่ออยอมรับข้อตกลงต่างๆ รับข่าวสารทางอีเมล แล้วก็ I accept นะ คลิกให้โดนนะครับ พอคลิกไปเรียบร้อยนะ หน้าจอของ Google AI Studio เนี่ย ดูสะอาดสะอาดดูใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยครับจะจะมีในส่วนของ Run Setting นะครับ จะมีตัว Gemini ให้เลือกนะครับ จะเป็น Gemini สองจุดห้า Pro Preview นะครับ แล้วก็ตัว Flash Preview ก็อยู่ในนี้ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่นอีกมากมายเลย แต่ตรงนี้ผมก็ใช้ก็จะใช้ตัว Gemini สองจุดห้า Pro Preview นะครับ ศูนย์สามขีดสองห้า แบบนี้ครับ ก็จะมีรายละเอียดให้คุณผู้ชมได้ลองอ่านดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมคงไม่ได้เข้าไปเจาะลึกในรายละเอียดตรงนี้ เพราะว่าผมต้องการจะพาคุณผู้ชมมา generate วิดีโอนะครับ ด้วย Google AI Studio ทางด้านซ้ายมือจะเป็นเมนูที่เราจะใช้กันนะครับ เราเลือกไปที่ Video Gen ครับ เมื่อคลิกไปเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ทางด้านล่างจะบอกว่า generate video with Veo ผมออกเสียงแบบนี้ก็แล้วกันนะ ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้สำหรับรับพร้อม ทางด้านขวามือครับ หลังจากเราเลือกในส่วนของ Video Gen เรียบร้อยแล้วเนี่ย จะมีตัวเลือกต่างๆนะครับ Run Setting ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอ่า วี โอ สอง วี อี โอ สอง แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าอย่างไร แต่ว่าก็คงประมาณนี้ ขออภัยด้วยที่ไม่ได้เตรียมพร้อมในเรื่องตรงนี้มา เพราะว่าวันนี้ดีใจมากๆ แล้วผมก็ลองทำคลิป แล้วก็ไปลง YouTube Short เนี่ยก็ปรากฏว่ายอดวิวดีมากๆนะครับ เนื้อวิดีโอของทาง Google AI Studio เนี่ยนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ ยิ่งเราเน้นย้ำว่าให้ได้โทนแบบภาพยนตร์นะ วิดีโอสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อนะ number of result นะครับ ตอนนี้เลื่อนได้ไหมอ๋อ เลื่อนได้นะครับ แต่ผมก็ปรับอยู่แค่ที่ หนึ่ง เท่านั้นนะครับ จะได้ไม่เปลือง อ่ะ โอเค ต่อมานะครับ อ่า aspect ratio ครับ คุณเลือกได้นะว่าคุณจะให้วิดีโอของคุณเป็นแนวนอน หรือว่าเป็นแนวตั้งคุณเลือกได้เลย ผมเลือกเป็นแนวตั้งแล้วกัน เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ปัจจุบัน เวลาเราเอาวิดีโอจาก เอ ไอ ไปทำคอนเทนต์เนี่ย ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ ผมก็เลือกเป็น เก้าต่อ สิบหก ทางด้านล่างครับ อ่า video duration ตรงนี้ครับ ผมเลือกสูงสุดเลยที่ แปด วินาทีนะครับ frame rate เป็น ยี่สิบสี่ เอฟ พี เอส นะครับ ปรับไม่ได้ resolution จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ประเด็น เพราะว่าเวลาที่ผม generate เสร็จเนี่ย ผมก็จะไปใช้โปรแกรมตัดต่อวิดีโอ แล้วตอน อ่า ตอนที่ render วิดีโอออกมาเนี่ย ผมก็จะเลือกเป็นเป็น Full เอช ดี อะไรทำนองนั้นนะครับ ซึ่งโปรแกรมที่ผมจะใช้ก็จะเป็น Open Source นะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมสนใจ คุณผู้ชมก็เข้าไปดูใน Ninetechno Channel และถ้าเกิดว่าสนใจจริงๆเนี่ย คุณอยากจะทำคอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอมีการตัดต่อด้วยเนี่ย ผมจะทำคลิปเพิ่มให้ขอเพียงแค่คุณผู้ชมช่วยผมหน่อยก็แล้วกัน ช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอเนี้ยเยอะๆกันหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วย ผมก็จะได้รับรู้รับทราบนะครับว่าเอาล่ะคุณผู้ชมชื่นชอบนะ เราก็อยากจะทำจึงได้มีการกดไลค์เยอะ กดแชร์เยอะที่สำคัญมากๆเลย คอมเมนต์เลยก็ได้ครับว่าช่วยแนะนำหน่อยว่าเขียน prompt ยังไงอ่า generate อย่างไร แล้วก็ไปตัดต่อด้วยวิดีโออย่างไร ซึ่งทั้งหมดนะครับที่ผมได้เตรียมเอาไว้นั้นเนี่ย ก็จะเป็นฟรีทุกอย่างเลย จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่ฟรีทุกอย่าง ซอฟต์แวร์จะเป็น Open Source อ่ะโอเค เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ <laughs> อ่ะทีนี้สิ่งที่ต้องทำเลยนั่นก็คือในส่วนของ prompt ครับ คุณใช้ ChatGPT ช่วยนะ คุณก็จะสามารถที่จะเขียน prompt ได้ดี ทีนี้สิ่งที่คุณควรจะดูนะครับ ในส่วนที่สำคัญที่สุดผมเขียนว่าเขียน prompt เพื่อ generate วิดีโอด้วย เอ ไอ ฉากภาพยนตร์ของโลกยุคไดโนเสาร์จำนวน แปด ฉากต่อเนื่องกัน ตรงนี้คุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าเวลาที่คุณ gen วิดีโอขึ้นมา หนึ่งวิดีโอหรือว่า หนึ่ง คลิปเนี่ยหนึ่งช็อตเนี่ยนะครับ มันมีความยาวเพียง แปด วินาที เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะไปลง YouTube Short ผมจำเป็นที่จะต้องให้มันถึง หนึ่ง นาที เพราะฉะนั้นผมก็จะ gen จำนวน แปด ฉากนะครับ แปด แปด หกสิบสี่ เพราะฉะนั้นถ้ามันเกินไป สี่ ก็ไปตัดเล็กตัดน้อยออกให้มันได้สัก หนึ่ง นาทีก็ประมาณนั้น อันนี้คือวิธีการที่ผมทำนะครับ เพื่อจะได้ใส่เพลงใส่อะไรได้นั่นเอง อ่ะโอเค ตอนนี้ดู prompt นะ เขียน prompt เพื่อ generate วิดีโอด้วย เอ ไอ ฉากภาพยนตร์อ่าของโลกยุคไดโนเสาร์จำนวน แปด ฉากต่อเนื่องกัน ผมใช้คำนี้เพราะว่าเราอยากจะได้เรื่องราวที่มันต่อเนื่องกันนะครับ ก็เขียนประมาณนี้ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือว่าเราจะเข้าไปใน ChatGPT ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยใช้ ChatGPT เข้าไปใน Ninetechno Channel มีสอนเอาไว้หมดเลยครับอย่างละเอียด ตอนนี้ผมพาไปดูว่าเขาจะ gen แปด ฉากให้เราอย่างไรบ้างนะครับ อ่ะ มาแล้วซีนที่ หนึ่ง เขาก็จะบรรยายนู่นนี่นั่นนะครับ คุณเอาข้อความตรงนี้เอา prompt ตรงนี้ครับ คัดลอกไปได้เลยนะ แล้วคุณก็ไปวางในช่องรับ prompt อ่ะ มีหน้าต่าง confirm อ่า access require คุณคลิก confirm ไปนะครับ แล้วก็จำเป็นนะที่จะต้องไปคลิกที่อีเมลของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นการ confirm นะครับ ว่าเรายอมรับข้อตกลงต่างๆ อ่ะ วาง prompt ลงไปครับ แล้วก็ run นะครับ control แบบนี้ การ generate ของ Google AI Studio กับวิดีโอตรงนี้ครับ จะใช้เวลาไม่เกิน หนึ่ง นาทีนะ ถือว่าเป็นอะไรที่เร็วนะ ไม่ช้านะครับ ประมาณนี้ ข้อสำคัญคือเราใช้ plan ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นใน หนึ่ง วันเนี่ยจะ generate ได้ประมาณ ห้า คลิปนะครับ เมื่อหมดแล้วก็ต้องรอวันต่อไป แต่ถ้าจะถามผมว่าใช้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือเปล่า ผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดนะครับ รีบวันนี้รีบจริง ๆ เพราะว่าพอเราได้ลองใช้เราเราเกิดความรู้สึกว่า ถูกอกถูกใจมากๆ ก็เลยอยากจะเอาตรงนี้ครับ มาถ่ายทอดให้กับ เอฟ ซี ของผมได้ได้รับชมแล้วก็ได้ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการที่ใกล้เสร็จเนี่ยครับก็ได้วิดีโอแบบนี้เลยครับ ปุ่มเล่นอยู่ตรงนี้ครับ คุณผู้ชมลองกดเล่นดูนะ อันนี้ก็คือฉากที่ หนึ่ง เห็นไหมเขาโปรยมาจากท้องฟ้า ซึ่งแน่นอนครับมันเป็นมุมกล้องที่สวยงามมากเลยนะสำหรับผมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเลย ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะได้คลิปนี้ไปใช้งานก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยครับ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดคลิปจะอยู่ที่ ห้าจุดแปด เมกะไบต์เท่านั้นเอง แล้วเราก็เอาคลิปนี้ไปตัดต่อด้วยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติมคุณก็จะได้วิดีโอที่ยาวขึ้นตามที่ผมอธิบายไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉากที่ หนึ่ง เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขั้นตอนต่อมาคุณผู้ชมก็ไปเอาฉากที่สองอะครับ ก็คัดลอกไปนะครับ แล้วก็เอาไป gen ต่อ แต่ผมไม่อยาก gen แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ใช้นะครับ ซึ่งค่อนข้างเสียดายในการ generate แต่ละครั้ง เพราะว่าต้องยอมรับว่าวิดีโอจากจากอ่า Google AI Studio เนี่ยทำออกมาผมชอบมาก ๆ เลยนะ ตั้งแต่ใช้ เอ ไอ ลอง gen วิดีโอมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าชื่นชอบมาก ๆ ก็เลยต้องรีบเอามาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับอ่ะดาวน์โหลดไปเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็จบแค่นั้นแหละก็เอาวิดีโอนั้นไปใช้งานสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะ คุณอยากจะให้อ่าอธิบายเกี่ยวกับ prompt เพิ่มเติมโปรแกรมตัดต่อวิดีโอเพิ่มเติม Export ออกมาอย่างไร ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ จะได้รับรู้รับทราบว่าคุณผู้ชมอยากจะดูเรื่องราวแบบนี้เพิ่มเติม และทั้งหมดนี้ครับ คือเรื่องราวเกี่ยวกับการใช้ Google AI Studio Generate Video นะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย แล้วก็ถ้ามีคำถามก็เหมือนเช่นเคยเลยพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน อี พี นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ